สวัสดีครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผม มาอยู่ที่ สวนสาธารณะหรือว่าหนองน้ำหนองจองคำ อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนนะครับ ตอนนี้พาท่านผู้ชมมาชมน้ำพุ น่าจะเป็นน้ำพุเจ็ดสีท่านผู้ชม สวยงามมากๆครับสวยงามมาก ก็ทาง จังหวัดแม่ฮ่องสอนเขาได้จัดแสดงตรงนี้นะครับที่หนองจองคำ อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน แล้วก็ที่ แสงไฟลิบๆอยู่ฝั่งนู้นก็ ยาวไปนู่นก็จะเป็นถนนคนเดินครับ นะอีกสักครู่ แล้วก็ผมจะพาท่านผู้ชมเดิน เลาะชมถนนคนเดินของจังหวัดแม่ฮ่องสอน ต้องขอโทษนะท่านผู้ชมครับ เสียงค่อนข้างจะไม่ค่อยดีช่วงนี้ นะเดินทางบ่อยนะครับ นี่เรามาชมน้ำพุกันก่อนครับท่านผู้ชม หลากหลายสี เป็นจังหวะจังหวะ พุ่งมาแล้วครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเราผมก็จะพาไปชม พาไปชมถนนคนเดิน ตอนนี้ก็จะพาชมพาเดิน ถนนคนเดินของจังหวัดแม่ฮ่องสอน ก็วันนี้เป็นวันธรรมดาท่านผู้ชม ผู้ นักท่องเที่ยวยังไม่มากเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ก็เป็นช่วงในเวลา สิบแปดนาฬิกา สามสิบนาที ถือว่าก็ยังเช้าอยู่ ถนนคนเดินก็ยังเงียบๆนะครับ ก็จะมี ของขาย ไม่ว่าจะเป็นอาหาร น้ำดื่ม ก็ส่วนมากก็จะเน้นไปเรื่องของอาหารนะครับ อาหาร ก่อนจะเดินต่อไปเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปชม วัดหนองจองคำตรงนี้นิดหนึ่งครับท่านผู้ชม วัดหนองจองคำสวยงามมากครับ สวยงามมาก ไปชมวัดหนองจองคำตอนกลางคืน นะครับ เดี๋ยวไปเดินชมกัน ผมเพิ่งมาครั้งแรกครับท่านผู้ชม ก็โอ้โหสวยงาม วัดหนองจองคำนี่ก็จะติดกับ หนองจองคำติดกับถนนคนเดินนะท่านผู้ชมครับ สวยงาม สถาปัตยกรรมก็ จะเป็นลักษณะของ พม่านะครับของประเทศพม่า ก็สวยงามนะครับ โอ้ยสวยงามมาก นะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าอย่างโบสถ์หรือว่าศาลาครับท่าน ตรงนี้เขาเรียกว่าศาลาเรียกอะไร ศาลาใช่ไหมครับอ๋อ สวยงามนั่นนะเนาะ สวยงามมาก อันนี้โบสถ์ใช่ไหมฮะ อ๋อโบสถ์นี่เขาเรียกว่าทรงเป็นทรงของพม่าหรือว่าทรงอะไร ลักษณะ ประยุกต์เนาะ อ๋อนี่เป็นโบสถ์ใช่ไหมครับเนี่ย โอ้สวยเนาะ เพิ่งเคยเห็นโบสถ์ลักษณะแบบนี้ ศาลานุก็สวยท่านผู้ชม ตรงนี้ พระอาจารย์เขาเรียกเขาเรียกว่าเป็นโบสถ์นะครับเป็นโบสถ์ นะเป็นโบสถ์ เป็นโบสถ์ของวัดทรงนี้ผมไม่เคยเห็นนะท่านผู้ชม เพิ่งมาเห็นตรงนี้แล้ววัดหนองจองคำนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น กลุ่มศาลา นะครับ สวดทรงสวยงามผมมากลางคืนท่านผู้ชม ก็แสงอาจจะไม่ค่อยดี ไม่ได้เท่าไหร่นะครับพอดีทางวัดก็มีสปอตไลท์สาดเข้าไป มันก็ พอได้เห็นลวดลายนะครับความงาม วิจิตรงดงามของวัดนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น เจดีย์นะครับ เจดีย์สวยงามมาก นะตรงนี้ก็จะเป็นซุ้ม เขาเรียกก็น่าจะเป็น ผมก็เรียกไม่ถูกนะครับ หาป้ายไม่เจอ สวยงามจริงๆนะครับท่านผู้ชม ก็มาชมความงามของ พระเจดีย์ด้านนี้อีก ความงามสวยงามเป็นสีทองอร่ามนะครับท่านผู้ชม แล้วก็จะย้อนไปนู่น สวยงามจริงๆแล้วก็มาดูตรงนี้ น่าจะเป็นฉัตร ศาลารูปฉัตร หนึ่งสองสามสี่ห้า นะครับ อ๋อตรงนี้เป็นพระอุปคุตท่านผู้ชม ศาลาพระอุปคุต นะครับตรงนี้ สวยงามสวยงาม อ่ะหลังจากนี้ก็เดี๋ยวจะพาเดิน เลาะชม ถนนคนเดินของจังหวัดแม่ฮ่องสอน มีแต่คนขายเนาะคนเดินยังมามาเลย
ยังบ่มาจ้า
<laughs> อ่าคนเดินเดี๋ยวคนเดินมาละ เดี๋ยวคนเดินมา ก็มีเสื้อผ้านะเป็นชุดจีน นะครับ ก็ รอไปก่อน ความงามของวัดหนองจองคำตอนกลางคืน ก็ไปดูกัน มีอะไรกันมั่ง เด็กๆทำอะไร นี่ก็เป็นสินค้านะครับ เสื้อผ้ารองเท้า ก็พาเดินชมไปเรื่อยเลาะไปเรื่อยๆท่านผู้ชม สินค้าถนนคนเดิน เดินไปเที่ยวชมมาหลายจังหวัดนะครับ ก็มีสินค้า เกือบจะคล้ายๆกัน บางส่วนก็มีจุดเด่นแล้วก็เป็นสินค้าพื้นบ้านพื้นบ้าน สินค้าของชุมชน แต่ว่าบางที่เขาก็ สั่ง สินค้ามาจากต่างจังหวัดแล้วก็มาขาย นะครับ อันนี้ก็เป็นพวกเครื่องเงินนะครับ นี่เป็นพวกเครื่องเงิน นี่ก็เป็นพวกหมวก ชนิดต่างๆนะครับ คนเดินเดี๋ยวก็จะเดินเลาะขึ้นไปอย่างนี้ ผมก็จะเดินเลาะตรงนี้ เดิน มาทางนี้แล้วก็จะวนออกอีกทีหนึ่งครับ ส่วนมากก็จะเป็นอาหาร อาหาร นะครับ นักท่องเที่ยวก็เริ่มทยอย ออกมาเดินกันแล้วครับท่านผู้ชม มาเดินชมดูสินค้า พวก อาหาร ส่วนมากก็จะเป็นอาหารเป็นหลัก พวกทอด ผลไม้ ก็มีแบบนั่งทานข้าง ริมสระก็มี นี่อะไรหอยทอด
ผัดไทยค่ะ
ผัดไทยนะ
ผัดไทยค่ะ ผัดไทยโบราณจ้ะ
ผัดไทยโบราณ
ดูดูคนผัดเลย
<laughs>
โบราณโบราณดูคนผัด
คนผัดก็โบราณนะ <laughs> ยังไม่โบราณยังปัจจุบันยังปัจจุบันอยู่
คนผัดนี่ เจ็ดสิบกว่าแล้ว
เจ็ดสิบกว่าแล้วครับโอ้โห แข็งแรงแข็งแรง
แข็งแข็งมาแข็งแข็ง
อืม
แข็งทั้งตัว
<laughs> ผัดไทยโบราณ
ได้นี่ว่า
สตอง สตองใหญ่ ผัดไทยโบราณ